สวัสดีครับแม่กายครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เพียงใดงวดวันหนึ่งโศกหมานหลายบ่
งวดว่างั้นโอ้ยสิบ่สิไปโศกอีหยังล่ะหาซื้อก็บ่ได้หาลอตเตอรี่ก็บ่ได้
บ่ ศูนย์เก้า
บ่ได้ หาซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้ใต้ดินก็บ่ได้
บอกแม่แม่แม่กาย
ขอเสียงจักหน่อยนะ
นี่นี่นอหลักฐานแม่กายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับ
มันบ่หลักฐาน
งานบ่ โอ้ยอันนี้หลักฐานเด้อครับพี่น้องเอฟ
นี่หลักฐานอันเก่า
ซี
มันซื้อบ่ได้
ครับ
หล่น
มันล้นติ
จ้าบ่ได้งวดว่าหันบ่ได้จักบาทอีหลี
มันหล่น
อืม เอาเอาให้พี่น้องเบิ่ง
นี่บ่ไอ
ครับหลักฐานนะครับ
เดี๋ยวอันนี้บ่ทันได้เห็น
เขียนไป
อ๋อบ่ทันได้เห็น
จ้า โอ้ เข่าคักเนาะ เอาอันนี้หลักฐานนะค่ะ
หลักฐานตัวเก่า
ครับหลักฐานเอามาให้พี่น้องเบิ่ง บาดนี้งวดนี้เป็นจั่งใดแม่กายฝันไปครับ
งวดนี้ว่ามัน ฝันนี่ล่ะเอามาเพราะว่าเอาเพิ่นมาหามันก็เลยเรียกมือเรียกออกก็เลยว่าฝันต่องวดกันล่ะ ว่าจักมันสิเข้าบ่เข้าเนาะงวดนี้เนาะ มันเป็นแค่แนวทางคือว่าล่ะเนาะ
จ้า
ครับมันก็เป็นแค่แนวทางเนาะ
ยังรถเขา ฝันเมื่อคืนนี้มันมาฝันนี่ฝันว่าพ่อใหญ่ผู้เก่าล่ะมาหา
พ่อใหญ่ผู้เก่าแม่นบ่ครับ
พ่อใหญ่ผัวข่อยล่ะว่าผู้เราตายว่างั้นล่ะ
โอ้ย
เราตายไปตายเลยล่ะ อัน
ผัวเก่า
แม่นเรามาหาเมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นเรา
ค่ะ
ฝันว่าขี่รถปิกอัพไปก็เราบ่ฮู้ว่ารถปิกอัพแต่ว่าหมายเลขตัวใดจำหมายเลขรถปิกอัพบ่ได้ มันตกน้ำรถคันนั้นมันตกน้ำรถปิกอัพคันนั้นมันลงในจมน้ำจมลงไปในน้ำโทรศัพท์ก็หลุดลงไปในน้ำเบิด โทรศัพท์เสียงของเรามันเป็นเสียงโทรศัพท์กดปุ่มโทรศัพท์ปุ่มเราน่ะ
จ้ารุ่นเก่า
รุ่นรุ่นเก่าติ
แม่นรุ่นเก่าๆเราแต่ว่าจำบ่ได้แล้วว่าหมายเลขเราตัวใด
จ้า
อันในความฝันน่ะนะ รถตกน้ำว่าแพร่ตกลงมาอีกแล้วมันของผู้ใดรุดเฮียอีกแพร่แต่รุดเฮียได้
รถตกน้ำติ
เออฝันว่ารถปิกอัพตกน้ำขี่ไปก็เล่าไปตกน้ำมาสั่นรถนั่นแต่ว่าหังบ่ได้เบิ่งป้ายทะเบียนรถซ้ำ
ป้ายทะเบียนรถก็บ่บ่จำบ่ได้บ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่งมันจมลงมาในในสาเลยในคลองเลย
แต่เบอร์โทรเบอร์เครื่องโทรศัพท์เครื่องนั้นจำแม่กายจำเบอร์โทรได้บ่
จำบ่ได้เบอร์โทรเราจำบ่ได้
อืม
จำได้แต่ว่าเราว่า อันคันข่อยบ่ตายข่อยก็สิได้อัน แปดอันเก้าสิบแปดแล้วนั้นเราเฒ่าว่าซั่นข้อยให้เรียกเพิ่นไปมื้อนั้นเพิ่นมาหาข่อย
อืม
อัน อปอกับเมียมาให้เพิ่นไปเก้าแปดแปด
อืม
อันนี้เลยมาฝันว่าเราบอกเลยเราฝันเลยฝันว่าพ่อใหญ่นะเราว่าอ๋อคือมาตรงกันกับเลขอายุข่อยแท้เฒ่าพะนะเราว่า
แล้วว่า
แม่นในความฝันที่นี่
จ้า
เราบอกเลยนี่พ่อใหญ่ผู้เราตายเราบอกข่อยว่าจั่งซี้ล่ะ
จ้า แต่ว่าอายุจริงแล้วเท่าไหร่แม่กาย
คือมาตรงกันกับเลขความฝันอายุแท้ๆแล้วมันนั่นเจ็ดเจ็ดสิบสามปีมันออกไปแล้วช่วงนี้มันออกแล้ว
บัดนี้แล้วมาว่าอายุแล้วเท่าไหร่จ้ะ
โอ้ นี่เราว่าคันข่อยว่าตายข่อยก็สิได้เก้าสิบแปดแล้วเนาะเฒ่าว่าซั่นอ๋อมันตรงกันกับเลขซุ่มข่อยให้เพิ่นไปแล้วถ้าเฒ่าบ่นะเว้ากัน
อืม โอ
แต่ว่ามันบ่ได้อยู่บนเด้อเรื่องพวกนี้มันสิเข้ามาลางพะนะมันล่ะก็สิว่าจั่งซั้นเราอะเคยบอกข่อยแต่เราเป็นคนเราก็บอกข่อยซื้อแต่เลขกลางเด้
้ อืม
โอ้
แล้วก็เขาของเราทุกงวดทีนี้เราสิเขียนให้พร้อมแดงกึ้งๆหมดเด้
ได้เป็นคนจริง
แม่นเราสิเขียนแดงกึ้งๆให้เด้
อืม
เราเป็นคนพิการเราสิเขียนให้ข่อยปั๊บปั๊บปั๊บโลดไปซื้อตัวนั้นตัวนี้ให้แน่เราสิว่าโลด
อืม
ข่อยเลยว่าเอามาตรงกันกับเรื่องข่อยฝันที่ข่อยให้เพิ่นไปแท้เฒ่านะบอกกันอยู่ในความฝันน่ะข่อยเลยตกเตียงข่อยเลยหูเมีย
อืม
โอ้ตกเตียงฝันจนตกเตียงอืม
ที่นอนข่อยมันบ่ได้จอกันกับอันนั้นข่อยกิ้งไปข่อยเลยไปตกเตียงข่อยเลยหูเมียซ้ำความฝันข่อยก็เลยอั่นไปบ่บวบซ้ำในความฝันน่ะตกลงไป
ครับ
ฝัน
เลือดก็เต็มตัวอยู่เลือดเต็มตัวเต็มหยังข่อยอยู่เลือดน่ะ
จ้ะ
ในฝันบ่ครับ
แม่นอยู่ในความฝันน่ะเลือดเต็มตัวข่อยอยู่
เขียนไว้
เขียนเบอร์
แต่ว่าเรียกขันน้ำมนต์เขาเจ้าบ่ทันได้มาดอกเพราะว่าหวดปังหันเขาบ่ให้
เลขขันน้ำมนต์งวดเบิ่งหนึ่งบ่ได้แม่นบ่ครับแม่กาย
บ่เพราะว่าเขาเจ้าพาลูกเขาเจ้าไปเที่ยวเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดว่าซั่นหลานว่าโทรมาบอก
ก็เลยบ่ได้เนาะ
งวดนี้สิได้บ่ครับแม่
งวดนี้ก็ฉันได้ถามมันอยู่กันโทรถามมันก่อน
แต่ว่าคาดว่าเนาะบางทีอาจจะได้ติ
คาดว่ามันต้องได้งวดนี้มันต้องได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่างวดนี้มันสิได้อยู่ดอกมันว่าอยู่มันบอกให้ฟังอยู่งวดว่าหันเพิ่นไปเที่ยวแม่มันว่าเขากับเรียกล็อกเลยเรียกล็อกน้องสาวกับเขาบ่ทุกโตทั้งสามโตเลยว่างั้นเรียกล็อกออกเขาบ่ทั้งสามโตเลยออกบ่เลย
งวดนี้ ครับงวดนี้ความ
งวดนี้บ่ทันได้มา
ความฝันแม่นี่สิตีเป็นตัวใดครับ
ความฝันนั่นว่าเพิ่นนั่นตีเป็นเก้าแปดแปดเลยล่ะ
เก้าแปดแปด
เก้าแปดแปด
แม่นเรียกสามตัวตีใส่เก้าแปดแปดสองตัวกับแปดเก้าเก้าแปด เท่านั้นล่ะบ่หลายตัว
อืมเก้าแปดแปดติ
แต่ว่ามั่นใจอยู่เด้ฝันว่าเลือดเต็มโตอยู่ตกลงไปเลือดเต็มโตอยู่ขึ้นมาจากน้ำ
คือตามตามลัทธิของแม่กายถ้าฝันแบบนี้ มันสิถูกสิอยู่แม่นบ่เลข
ถือแน่นอน เขาแน่นอนแต่มึงว่าบางหันก็บอกอยู่ว่าเขาแน่นอนเรื่องน่ะ
เข้าแน่นอนติ
อืม
รับรองว่าเขาร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลยว่าที่พวก เอฟ ซี มันมาหา
ครับ
อืม
เพิ่นโทรมานำตามสายเพิ่นบอกเพิ่นไปนะ
อืมอันนี้เขาเจ้าก็สิถูกนำแม่กายหลายเดะเนาะ
แม่นเขาเจ้าก็สิถืออยู่ซุ่มถือเขาเจ้าก็ถืออยู่ซะพอใหญ่หนึ่งเฒ่าๆโทรมา
โอ้ยลืม ข้อยว่ามันโทรศัพท์ข้อยต่อเอาเด้อ
อืมอยู่ตัดล่างตัดบนไว้นำมันล่ะ
ข้อยของเจ้า
แต่อย่าไปซื้อตั้งแต่ล่างเนาะเอาบนไว้นำเก้าแปดแปดเก้า
ครับ
เอาบนล่างไว้โลดเนาะแม่กาย
สามตัวก็ สามตัวก็เก้าแปดแปดเท่านั้นล่ะ
ตัดแน่น
ตัดไว้นำ
อืม
ตัดสองตัวนำ
เก้าแปดแปดแปดเท่านั้นตั่วเนาะ
จ้า จ้านี่เท่านั้นล่ะ
เลขบ่หลายโตเดะ
จ้าถ้าคิดว่าสิเข้าอยู่ในหัวนี่
คันปกติถ้าฝันแบบนี้ แล้วก็ฝันว่าผู้ที่เป็นเป็นผัวเก่านี่มาบอกนี่มันสิลงล่างแม่นบ่แม่กาย
แม่น เราเราบอกให้ลงรางที่หัวนี่เพราะรถมันตกลงน้ำนะ
บอกให้ลงล่าง ครับ
มันรถขับรถตกน้ำนะ
อืมให้ว่าจั่งใดก็ลงล่าง
แต่ว่าจำบ่ได้แต่หมายเลขรถปิกอัพเท่านั้นมันจมลงไปในน้ำในสามันเอามันบ่ฮู้นะ
จ้า
ครับ
มันเบิ่งบ่ทันก็เลยจำได้แต่ตัวนี้
ตั้งแต่เราอั่นอยู่ดีมีแฮงอยู่พุ่นคันเราบอกก็มีแต่บอกเลขล่างแม่นบ่
แม่นเราสิบอกเลขล่างทั้งล่างทั้งบนแล้วเราว่าสิกลับไปเอาโลดเราก็จะบอกเท่านั้นล่ะ
โอ้เราสิเว้าจั่งซั้น
แม่นแต่เราเป็นคนเราก็ถือเลขดูเด้พ่อใหญ่ข่อย
อืม
เราให้เรียกคนอยู่อยู่ให้เรียกอุ้งข่อยอยู่บ้านตะกี้ข่อยบ่ได้มาอยู่พี่ดอกแต่เราอันนั่นเนาะ
แปดแปดกับเก้าแปดให้แม่มักตัวใดหลายกว่าหมู่ครับ
บอกเพิ่นมากขนาดนั้นซื้อสามตัวแม่ซื้อเก้าแปดแปดกับสองตัวตัดเอาแปดเก้าเก้าแปดเท่านั้น
เท่านี้
เอามักหมดทุกตัวเนาะแม่เนาะอยู่นี่เนาะครับ
แม่น อืม
อ๋อพี่น้องเอฟ
เบอร์โทรนี่เบอร์โทรข่อยบ่แม่นเด้อเบอร์นี้มันผิด
ซี
ว่า
นี่โทรไปมันตกยโสธรค่ะ
อ๋อเบอร์ใดครับแม่
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเขียนให้ใหม่
จ้า
โอ้เอาเอาเอามา
จ้ะเดี๋ยวเอามาเขียนให้ใหม่กัน
เอาเขียนมาเขียนซะก่อนแม่กายจอเด้อครับ เบอร์โทรของแม่กายก็อยู่นี่นะครับ ตัวเลขแนวทางของแม่กายก็อยู่นี่
อ่าจับจับไว้ละครับแม่นิ่งๆไว้
จับไว้ตรงๆเลยแม่อืมโอเคโอเคครับนิ่งๆอยู่ครับ
ตรงๆเลยนิ่งอยู่หม้องเดียวเลย
จักหน่อยครับ
ค่ะอยู่หม้องเดียวเลยค่ะ
โอเคครับ โอเค ให้พี่น้องเพิ่นแคปหน้าจอไว้ เป็นเลขความฝันเนาะแม่กายเนาะ
จ้า
ฝันเห็นผัวเก่าเนาะ
จ้าพ่อใหญ่เพิ่นมา
อืม เป็น ตัวเลขตีออกมาก็ได้ เก้าแปดแปด กับเก้าแปดเนาะแม่ไก่เนาะ
จ้า
แต่ทางแอดมินตัดออกมาให้เก้าแปดแปดแปดนี่แหละครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งครับถ้ามักถ้าชอบก็ตามนะครับบ่มักบ่ชอบก็ผ่านครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อครับ
ทางนี้จังหน่อยเอามาทางนี้
โอ้เออพ่อพ่อพ่อครับ
เออ
ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับท่านผู้ชมให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ อ่าก็ขอบคุณแม่กายหลายๆครับ
จ้า
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ับ
ค่ะ
ค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ะ
ับ
แม่กาย
ขอบคุณพี่น้อง